สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำในดวงวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่25เดือนตุลาคมปี2568น,นะเราจะมาในหัวข้อแรนดัมที่ว่าเมื่อคนรักเก่าเขามาส่องโซเชียลของคุณและเมื่อแอปเบลหรือว่ามือที่3มาส่องโซเชียลของคุณพวกเขาสองคนคิดและรู้สึกอย่างไรส่งบาร์พลังงานของคุณอนุญ,ญาตให้เราเปิดรูชจาัาด้วยการกดสกวายและแชร์ ลักกาณราศีที่โดดเด่นรัสราศีพ,ศพิษิทธาดินลิบาราศีตุลท่านลมเมอร์เกอรี่คุณเกิดวันพุทธท่านาน้ำเจินาราศีมิถุนท่านลมแคปคาร,ราศีมังกรธาตดินยูเรนัสท่านลมมิถุนตุลกุมเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เนปจูนท่าดินเพื่อศพกันมาก่อนตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยว้องคุณและเขาเราสองสามคนมีสองสิบเจ็ดยี่สิบห้าสิบห้าสามแล้วก็ยี่สิบเอ็ดก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะว่าโซเชียลของคุณมีการแสดงออกเรื่องอะไรบ้างนันี่คือตรวจสอบพลังงานของคุณนะว่าโซเชียลของคุณแสดงออกพลังงานอย่างไรบ้าง ขออนุญาตสืบส่องนะคะพลังงานโซเชียลหรือว่าชีวิตของคุณก็ได้บางทีอาจจะไม่ใช่โซเชียลแต่เป็นชีวิตจริงก็ได้เช่นกันนะคะไม่ชอบไม่ใช่ให้เลื่อนผ่านนะจ๊ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวฟังเพื่อเป็นกนารําเป็นแนวทางพลังงานของคุณที่สื่อออกมานะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่าชีวิตจริง ้าดาบเครียดอะไรคะสิ่งที่คุณสื่อออกมานะคะก้าวดาบคือความวิตกกังวลใจความเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวนะเกี่ยวกับคนรักของคุณที่ไปมีความสัมพันธ์อื่นก็ได้นะเกี่ยวกับความสุขของครอบครัวนะมีการเริ่มต้นทําสิ่งใหม่ นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะซึ่งแสดงออกให้เห็นถึงความชัดเจนและความเด็ดขาดความจริงจังว่าตัวของคุณเนี่ยเจ็บปวดทุกทรมานเสียใจมานานมากแล้วและตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยไม่สนใจละไม่ใส่ใจละ ะะรับรู้ถึงความเจ็บปวดเมื่อครั้งในอดีตรับรู้ถึงการถูกหักหลังถูกทำร้ายถูกทรยศเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานนะะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันได้รับความสำเร็จและชื่อเสียงทำให้ตัวของคุณนั้นแสดงออกถึงความชัดเจนเด็ดขาดจริงจังว่าคุณกาลังจะตัดนะะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ตัด ปัญหาในอดีตตัดนะคะพลังงานคนรักคู่รักที่สร้างปัญหากับคุณและคุณนะ,ะก็เป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวดูแลนะลูกดูแลตัวของคุณเองได้โดยที่คุณ ไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากคนรักกับของคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะพลังงานของคุณคือผู้หญิงผู้ชายที่มีการเริ่มต้นทําธุรกิจการงานใหม่ที่ประสบความสําเร็จและมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับแก่สายตาของผู้คนมากมายผู้คนให้การยอมรับและสนับสนุนคุณนะคุณสามารถที่จะ move on หรือว่าสามารถที่จะหันหลังให้กับเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวในอดีตความเจ็บปวด เมื่อครั้งในอดีตได้และตอนนี้เวลานี้คุณก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองคุณสามารถที่ะสรสร้างธุรกิจการงานสร้างรายได้นะมากมายนะเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่ ดนะ่เลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์เป็นสาวสังคมเป็นหนุ่มสังคมนะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใส่อะไรก็ได้ใส่อยากแต่งตัวหรูหรานะเสื้อผ้าแบรนด์เนมกระเป๋านะเครื่องประดับหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณสรรสร้างเนี่ยคุณทําด้วยตัวเองทําให้นะพลังงานของคนเก่าของคุณซึ่งได้เห็นคุณนะตอนนี้เวลานี้แม้อดีตคุณจะเครียดคุณจะเสียใจคุณจะร้องไห้ คุณจะทุกข์ทรมานใจมากแค่ไหนแต่ปัจจุบันสิ่งที่เขาได้เห็นคือคุณมีรายได้มีอาชีพการงานที่มั่นคงมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับแก่สายตาของคนมากมายนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่สื่อออกมาให้คนรัก่าของคุณและมือที่สามได้เห็นนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อคนรักก่าของคุณและมือที่3นะคะแอมเบลของเราได้มาส่องโซเชียลของคุณเขา2คนคิดและรู้สึกอย่างไรฉะนั้นนะคะเราก็จะใช้ไพ่พลังงานของมือที่3ามและคนลักก่องคุณนะคะว่าเขา2คนเนี่ยคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรเมื่อเขาได้มาเห็นชีวิตของคุณได้มาส่องโซเชียลของคุณนะคะใช้ไพ่สำหรับเดียวกันนะคะ แต่เราจะแบ่งครึ่งออกเป็นพลังงานของมือที่สามและพลังงานของคนละเก่าของคุณฟังเพื่อเป็นแก้นำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดน,นะคะเรามาดูซิว่าเมื่อเขาสองคนได้เห็นโซเชียลของคุณได้เห็นชีวิตของคุณแล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไร เรามาอ่านความคิดความรู้สึกของแอปเบลนะหรือว่ามือที่สามที่เห็นโซเชียลของคุณก่อนว่าแอบเบลรู้สึกอย่างไรเมื่อเขาเห็นโซเชียลของคุณอู้เขาเห็นพลังงานก้าเหรียญพลังงานพ่อไม้แม่ไม้พลังงานผู้หญิงผู้ชายที่มีความโดดเด่น นะมีความสวยมีความหล่อมีความดูดีมีเสน่ห์นะดูร่ํารวยดูมั่งคั่งดูประสบความสําเร็จเป็นคนใจดีใจเย็นนะเป็นคนที่ทํามาหากินเก่งเป็นคนที่มีความอดทนมีความขยันมีความกระตือรือร้นและประสบความสําเร็จมีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงนะที่เหมือนกับว่าคือเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยจะมีชื่อเสียงหรือว่าประสบความสําเร็จในอาชีพการงานของคุณมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่เขาเห็นคือ the s i เดอะซัน <The> <The sun S 1> คือความสุขนะคะเห็นความสุขของคุณเห็นความสําเร็จของคุณ mm hmm. และเห็นการที่ตัวขงคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตทําให้แอ p บเบลหรือว่ามือที่3ม,มีความวิตกกังวลใจเดอะมูนเศร้าใจวิตกโวลใจกลัวว่าคนและเก่าคุณได้มาเห็นสิ่งนี้แล้วจะกลับมาหาคุณและ นะคะคนรักของคุณเมื่ออยู่กับแอปเบลหรือว่าอยู่กับมือที่สามเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะแล้วก็เหมือนกับยังเห็นว่าตัวของคุณอาจจะมีพลังงานของความโสดสาวสวยรวยหล่อนะคะประสบความสําเร็จและมีชื่อเสียงยิ่งทาให้แอปเบลหรือว่ามือที่สามมีความวิตกกังวลใจว่าคนรักของคุณจะต้อง กลับมาหาคุณคนละเก่าคุณจะต้องทิ้งเขาแน่นอนเพราะเห็นว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีในชีวิตนะมีผู้คนล้อมรอบคุณนะคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความสวยมีความโดดเด่นนะมีส,สมบัติเงินทองและเป็นที่ยอมรับนะคะก็เลยเหมือนอาบอ่าถ้าแบบคนละเก่าคุณมาเห็นเนี่ยเออจะต้องกลับมารักคุณกลับมาสนใจคุณแน่ๆนี่คือสิ่งที่เขากลัวนะคะและ แอปแบลวมีความรู้สึกกลัวอะไรอีกรู้สึกว่าคุณจบความสัมพันธ์กับคนละของคุณไปแล้วจบไม่จริงนะคะประมาณที่แบบการที่ตัวของคุณมีความเฉิดฉายเป็นประกายโดดเด่นดูดีประสบความสําเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขามีความรู้สึกว่าคุณณนะตอนนี้เวลานี้ เป็นคนที่แสดงออกถึงความเด็ดขาดชัดเจนจริงจังกับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแต่เหมือนกับว่าตรงคุณเนี่ยเหมือนแสดงออกให้มือที่3มได้เห็นว่าคุณนะชนะเขา ชนะโดยที่คุณไม่จําเป็นที่จะต้องมีคนรักเก่าของคุณอยู่เคียงข้างแต่คุณชนะมือที่สามโดยที่ตัวของคุณเนี่ยนอนนิ่งๆนอนเฉยๆนอนอยู่บนบัลลังของคุณแต่คุณก็มีความสุขได้เพราะคุณนะคะมีการทําสิ่งใหม่ๆนะคะในเรื่องของอาชีพการงานและความสําเร็จคุณทําได้ด้วยตัวเองคุณประสบความสําเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะและทําให้มือที่สามมีความที่เหมือนอยากจะวางแผน ะะประมาณแบบว่าคือไม่อยากจะให้คนรักของคุณมาเห็นชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้เพราะกลัวว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาสารสปานกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่อยากจะให้เห็นคือจะต้องมีการบล็อกอะจะต้องมีการที่เหมือนกับว่าบล็อกโซเชียลของคุณนะคะไม่ให้เชื่อมต่อหรือว่าไม่ให้ไม่ให้คนรักของคุณได้เห็นชีวิตของคุณนะะมีการวางแผนมีการคิดอยู่นะว่า จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ให้คนระกเก่าคุณได้มาเห็นชีวิตคุณบนโลกโซเชียลนะคะก็มีแผนการอยู่เล็กน้อยและมือที่3มคิดอะไรอีกกลัว นะคะมีความเจ็บปวดมีความกลัวมีความรู้สึกแย่กับตัวเองที่เหมือนกับว่าแม้จะแย่งชิงคนรักของคุณไปได้แต่รู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ได้มีความสุขเท่ากับคุณเลยเพราะสิ่งที่คนรักของคุณมอบให้กับแอปเบล แอปเบล์ Bell, นะมือที่3คาดหวังถึงความมั่นคงในเรื่องของการที่แบบจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายจะได้เป็นคนที่มีความสุขนะจะได้เป็นคนที่เหมือนได้รับสิ่งดีๆแต่ณนะตอนนี้เวลานี้แอปเบลไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตของคนละกองคนเลยเพราะคนละก่องคุณนะมีลักษณะนิสัยของการที่เอ่อไม่แสดงออกอถึงการที่แบบเห็นความสําคัญในตัวของแอปเบลเลย นะคะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะะมีแต่แอปแบลคนเดียวเท่านั้นที่ต้องการความรักต้องการความใส่ใจของคนละเก่าของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะหรือว่าการอยากจะได้รับความรักจากคนละเก่าของคุณการอยากจะได้นะการเปิดเผย หรือว่านะการที่แบบเหมือนเ,อเป่าประกาศบอกว่าเออมือที่3หรือว่าแอปเปิลเนี่ยนะอยู่กับคนรักของคุณอย่ามีความสุขแต่นะเขาอยู่แบบ เงียบๆเ,เขาอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอนเขาไม่กล้าจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะเขาเหมือนไม่มีตัวตนในชีวิตของคนละเก่าของคุณเลยเพราะนะคะคนละเก่าของคุณเนี่ยยังมีลักษณะนิสัยของการที่แบบเออรักความสุขสนุกสนานของตัวเองอยู่หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาทําให้แอบเบลมีความรู้สึก กลัวบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเออคุณก็ยังโดดเด่นเป็นประกายแถมคนละเก่าคุณก็ยังมีความเจ้าชู้มีความรักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะ,ะก็ยิ่งทต่ไม่แอบแบลมีความกลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถนะ,ะบ,บังคับหรือว่าครอบครองคนละเก่าคุณไว้ได้นะตอนนี้เวลานี้มีความรู้สึกกลัวมากๆเพราะไม่มีตัวตนอยู่ในชีวิตของคนละเก่าของคุณเลยและแอบแบนะคะเห็นคุณแล้วมีความรู้สึกว่า ก้าวขาคงเป็นเพราะเวรกรรมชะตากรรมนะคะวิบากกรรมที่แอปแบลวเคยทำไว้กับคุณแน่ๆเขามีความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆเพราะในสิ่งที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้เจอพลังงานของคนละเก่าองคุณที่มีความดุนะ,ะมีการได้แบบเหมือนสั่งหรือว่าพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับแอปแบลวเนี่ยนะคะเหมือนแอปแบลวได้เห็น บางอย่างที่คนรักของคุณเหมือนมีความพยายามที่อยากจะควบคุมแอบแปวนะให้อยู่ใต้อานาตให้อยู่ใต้โอวาทให้อยู่ใต้คำสั่งโดยที่ให้แอบแบวอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆมาตลอด นะคะไม่ไม่แสดงออกถึงความโดดเด่นนะที่เหมือนกับว่าแอมเบลจะเป็นตัวจริงในความสัมพันธะ์ณตอนนั้นหรือว่าเวลานี้ก็ตามแต่แอบเบลก็อยู่ในพื้นที่ของแอบเบลโดยที่ไม่สามารถเนี่ยปริปากหรือว่าพูดหรือว่าแสดงออกถึงความรักที่คนละข่างคุณมีให้กกบแอบเบลได้เพราะว่าคนละข่างคุณเนี่ยมีความพยายามที่เหมือนกับอยากจะ ใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีนะคะคืออยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำไม่เคยเห็นหัวแอบแบลวเลยนะะก็เลยทำให้แอบแบลวมีความรู้สึกว่าตัวของแอบแบลวเองเป็นฝ่ายที่เหมือนกับต้องการบางสิ่งบางอย่างเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหนื่อยกับการที่พยายามที่อยากจะมีคนรักของคุณอยู่ในชีวิตเหนื่อยกับการทุ่มเทเหนื่อยกับการที่แบบเหมือน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนละเก่าคุณแต่กับไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับคืนมาเลยได้แต่อยู่นิ่งๆเงีงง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 ยบๆเฉยๆเหมือนนะคะเป็นเงาของคนละเก่าของคุณและตอนนี้เวลานี้แอมเบลก็ได้สัมผัสรู้ได้ว่าวิบากกรรมมันทํางานกับเขาเขาไม่เคยมีตัวตนเขาไม่เคยได้รับความรักจากคนละเก่าของคุณเลยแม้เขาจะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ตามแต่เขาไม่สามารถเรียกร้องสิ่งใดได้เหมือน ปฏิหารหรือเหมือนชะตากรรมวิบากกรรมมันเกิดขึ้นกับแอบเบลเพราะแอบเบลต้องอดทนอยู่กับความรักวามสัมพันธ์ที่ตัวเองเลือกนะคะนี่คือสิ่งที่แอบเบลมีความรู้สึกกังวลใจว่าในหัวใจของคนรักของคุณอาจจะไม่เคยมีแอบเบลอยู่ในนั้นเลยและนะคะคนรักของคุณก็ยังรักคุณมาตลอดนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถทิ้งคุณไปได้ นะนี่คือสิ่งที่แอบเบลกลัวที่สุดกลัวว่าคนรักเก่าคุณจะกลับมาหาคุณโดยที่ทอดทิ้งแอบเบลให้อยู่ข้างหลังนะคะ ต่อมาความคิดความรู้สึกของคนแลกของคุณเมื่อเขาได้รับรู้ถึงเรื่องราวชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่านะคะเดวิลออฟจูนถึงเวลาแล้วเนาะถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลับมาเพราะเขากับคุณคือคู่รักคนรักกันนะคะแต่เขากลับมีการไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ไปเลือกแอบแลและทำให้ ชีวิตของชะตาชีวิตของคนละของคุณกับแอบเบลมันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมอ่ะ นะเมื่อเขาทอดทิ้งคุณไปเขาไปคิดว่าแอปแบลวคือความสุขของเขาแต่สิ่งที่เขาได้รับคือเดอะแจสตเมนวิบากกรรมที่เขาทํากับคุณวิบากกรรมที่เขาเหมือนกับว่าทําทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะะเหมือนเขาได้รับรู้ถึงเรื่องราวของคุณผ่านโซเชียลหรือว่าผ่านครอบครัวหรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้องพูดถึงคุณว่าตัวของคุณเนี่ย นะเป็นคนที่มีความเก่งมีความรู้มีความสามารถและเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสําเร็จนะคะอยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะแล้วเขาทรยศหักหลังคุณณนะตอนนี้เวลานี้พลังงานของคนละเก่าองคุณเนี่ยได้แต่สืบได้แต่ส่องได้แต่มองได้แต่ดูชีวิตของคุณอยู่เงียบๆท่ามกลางนาะชีวิตที่สดใสท่ามกลางความสําเร็จเหมือนตัวของเขาได้เจอวิบากกรร,าากรรมชะตากรรมปัญหาชีวิตที่เขาจะต้อง ยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกนะคะเหมือนมีอะไรยแย่มากมายอะ่ะที่เขาจะต้องเจอเมื่อเขาเลือกไปอยู่กับแอบเบลแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหา,า,หา,าบุคคลรอบข้างชีวิตครอบครัวมไม่มีความสุขะะมีแต่ความรันทดมีแต่ความหดหู่และคนละเก่าของคุณเหมือนเขาต้องการที่จะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณกลับมามอบความรักเขายังไม่ลืมนะค,ะความรักความรู้สึก ะะที่เขาผูกพันกับคุณแม้เขาจะไปจากคุณแต่ในใจของเขาก็ไม่เคยที่จะให้ใครมาแทนที่คุณได้เห็นไหมคุณยังเป็นดีเอ็มเพรสในใจของเขาเสมอนะคะคุณยังเป็นคนที่เพอร์เฟก เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่ดีเป็นคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับเขาเขาไม่เคยมอบหัวใจของเขาให้กับใครเลยคุณยังเป็นคนที่เขาอยากจะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือหรือว่าอยากจะกลับมาอ่าประมาณที่เหมือนกับให้ความยุติธรรมกับคุณอีกครั้งหนึง่งนะอยากจะกลับมาดูแลคุณอยากจะกลับมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะตอนนี้เวลานี้แต่เขาคิดว่าคุณไปไกลแล้วคุณไปไกลแล้วคุณเป็นคนที่ประสบความ สเร็จในอาชีพการงานหรือว่าเพอร์เฟกสมบูรณ์แบบคุณบริสุทธิ์ผุดพองคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาในความคิดในความรู้สึกของเขาเดอะแฮงแมนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เขาไม่สามารถจะให,ให้ใครมาทดแทนคุณได้ในหัวสมองของเขาคิดแต่เรื่องของคุณแต่เขารู้สึกว่าคุณอยู่ไกลกว่าเขาเหลือกเกินคุณดูสูงส่งคุณดูประสบความสําเร็จนะคะ คุณดูมีชื่อเสียงแต่ยังไงณนะตอนนี้เวลานี้เขาก็ยังรักคุณอยู่แต่ความรักความสัมพันธ์มันมาในรูปแบบของความที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องซะแล้วเพราะเขาไปสารสัมพันธ์กับแอบเบลมือที่3และจริงจังมากและอยู่นะกับแอบเบลมาเป็นระยะเวลานาน,านแต่นะมันมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเลือกหรือว่าชีวิตรักที่เขาเลือกอยู่กับแอบเบลเนี่ย มันระหองระแหงกันมาตลอดเวลาเขาไม่เคยมีความสุขเลยเขานะเหมือนกับว่าทะเลาะหรือว่ามีปัญหามีปากมีเสียงกับแอบเบลมาตลอดแต่คนที่เขารักแล้วก็คิดถึงเนี่ยกลับเป็นคุณซึ่งณนะตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณน,นั้นนะคือเดอะสตาร์ในใจเขาตลอดเวลาแต่ณนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาคิดว่าแอบเบลคือเดอะสตาร์ ะะมากกว่าคุณซะด้วยซ้ําแต่ตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขากินอะมันไม่ใช่เลยแปดดาบเขาเพิ่งได้รู้เช่นเห็นชาตินะคะในนิสัยและสันดานของแอปแบลนะตอนนี้เวลานี้แล้วนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกับคุณแล้วด้วยว่าเออแอปแบลไม่มีอะไร คู่ควรนะที่จะมาเปรียบเทียบกับคุณได้เลยแอบแบลไม่มีอะไรดีเท่าคุณได้เลยและเขาคิดอยากจะจบความสัมพันธ์กับแอบแบลแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี แปดดาบมันหาทางออกไม่ได้มันจบไม่ได้มันคาราคาซังมันวุ่นวายมันสับสนมันไม่มีความสุขนะมันก็จะเลิกจะจบก็ไม่ได้เพราะว่ามันจริงจังมันมั่นคงมาตั้งนานแล้วนะถึงขนาดบางคมนท่านอยู่กันตั้งนานน่ะมีลูกมีเต้านะคะมีภาระ มีอะไรหลายอย่างผูกพันกันและทําให้คนระกเก่าคุณนะคะต้องมีการตัดสินใจเลือกทําอะไรบางสิ่งบางอยา่างไม่รู้ว่าเขาจะเลือกความสุขหรือว่าเลือกอยู่กับความทุกข์ไปตลอดชีวิตเพราะสิ่งที่เขาคิดมันเหมือนกับว่า เขาไม่สามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ไม่สามารถที่จะอยู่กับแอบเบลได้อีกแล้วเขาทนทุกทรมานนะคะอยู่กับแอบเบลมานานพอสมควรแล้วจนณนะตอนนี้เวลานี้เขาคิดอยากจะจบความรู้สึกตรงนั้นคิดอยากจะหันหลังให้กับแอบเบลแล้วนะคะอยากจะเลิอกอยากจะจบแล้วก็หันกลับมาหาคุณนะค,ะคุณคือคนดีสําหรับเขาคุณคือคนที่แบบ เขาอะไม่เคยลืมเลยแม้เขาจะห่างจากคุณไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะแม้เขาจะทำทำไม่เหมือนกับว่าเออคุณเจ็บปวด ทุกทรมานใจแต่ในใจของเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าความทุกข์ของเขาอะณนะตอนนี้เวลานี้คือเขาจะหน้าด้านหน้ามืนหน้าทนเพื่อที่จะเหมือนกับยุติบทบาทความสัมพันธ์ระหว่างแอบบแบบแบล้วแอบเบลที่เขาคิดมาตั้งนานแล้วแหละนะคะว่ามันจะต้องยุติมันจะต้องหมดเวรหมดกรรมมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทําให้เขาเหมือนกับคือมันต้องยุติอะ่ะนะคะและเขาจะกลับมาหาคุณได้ได้เขาจะกลับมาเริ่มต้นสารพันธ์ใหม่กับคุณ คุณเป็นหนึ่งในใ,ใจของเขาเสมอคุณเป็นคนที่เขารักเป็นคนที่เขาผูกพันเป็นคนที่เขาอยากจะสารสัมพันธ์นะ,ค,ะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาดูมาตั้งนานแล้วหรือว่าเขาสังเกตชีวิตของคุณมาตั้งนานแล้วว่าคุณไม่มีใครและนะคะคุณเป็นคนที่ดีสําหรับเขาเสมอเป็นความรักที่ดีเป็นคนที่เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะนี่คือพลังงานของคนละของคุณ ะะแล้วจะจบยังไงก่อนในเมื่อเขายังเหมือนกับว่ายังมีความผูกพันหรือว่าอยู่กับแอบลแต่มันไม่มีความสุขนะแต่ยังไงเขาก็จะเลือกความสุขให้กับตัวเขาเองแน่นอนนะคะก็รอดูกันต่อไปว่าเขาจะเคลียร์เขาจะจบกับแอปแบลวยังไงขอดูคําพูดนะคะกับอนาคตคําพูดของคนละกับของคุณนะคะกับอนาคตที่เขาจะทำกับคุณ คำพูดกับอนาคตของคนระกเก่าคุณที่เขาคิดจะทำกับคุณพลังงานนะคะของคนรากาักเก่าจะมีความเป็นไปได้คือเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นคนคบคนคุยกันแต่เปอร์เซ็นต์ ของคนที่แต่งงานเป็นครอบครัวกันมีเพียงแค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็น์ที่จะกลับมานะคะเพราะว่าเห็นพลังงานของอัศวินถือถ้วยก็แสดงว่าเขาอยากจะกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณเขาบอกว่าเขารู้สึกเจ็บปวดทุกทรมานเสียใจมากๆกกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือก เขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกจะทำให้เขาทุกทรมานได้มากขนาดนี้แต่เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนที่จะทำให้เขาสามารถเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาต่างๆได้เนี่ยต้องเป็นความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าตัวเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคนรักเปลี่ยนไปสารสัมพันธ์ กับคุณเขาบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดทุกทรมานเสียใจมากๆกับความสัมพันธ์ตอนนี้มันมีความผูกพันมันมีความรู้ซึ้งนะแต่มันก็ไม่สามารถที่ปรับตัวเข้าหากันได้เขาทะเลาะกันทุกวันเลยกับมือที่สกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกับความรักที่เขาเลือกแต่เขา ก็รู้ดีว่าถ้าหากเขายังทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อไปอ่ะชีวิตเขาคงไม่มีความสุขแน่ๆฉะนั้นเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าคิดจะทําอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้ยุติบทบาทความสัมพันธ์นี้แล้วก็เลือกความสุขให้กับตัวเขาเองเขาบอกแบบเนี้ยนะคะคือความสุขที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าแม้เขาจะต้อง ชดใช้ให้กับมือที่3หรือว่าแอบแฝลแต่ไดๆแล้วเขาก็จะเลือกความสุขให้กับตัวเขาเองฉะนั้นความสุขที่อยู่ในใจของเขาไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณหรือว่าความสุขในรูปแบบของการที่อาจจะหาเศษหาเลยไปวันวันหนึงก็ได้นะเพราะว่าก้าวถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของการกินกันเที่ยวการดื่มกันเสไนะคะ การเหมือนติดในเรื่องของมืนเมาของมืนเมาต่างๆเพื่อที่จะให้เขาหายเครียดผ่อนคลายนะคะก็แสดงว่าคือเขาจะต้องไปหาความสุขใส่ตัวเองบ้างแต่เขาก็เหมือนกับคือมันมันไม่สามารถที่จะยุติความสัมพันธ์กับมือที่3มกับแอบเบลได้เลยอะนะคะจนกว่าจนกว่าจะมีวิธีจนกว่าจะมีหนทางที่เขาเหมือนกับว่าสามารถหลุดพ้น จากแอบเบลเหมือนแอบเบลจะทนไม่ไหวเองแอบเบลจะไปจากชีวิตของเขาเองอะไรประมาณเนี้ยนะนี่คือคําพูดที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะก็เหมือนกับว่าก้าวถ้วยเนี้ยก็ไม่อยากให้รอแหละเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะโลเลลังเลนะคะแล้วก็เห็นแก่ตัวในเรื่องของความสุขส่วนตัวด้วยนะคะเขาก็ยังไม่ตัดขาดจากแอบเบลเลยซะทีเดียวนะแต่เขาอาจจะหาความสุข นะใส่ตัวของเขาเองอ่ะในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแอบเบลนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อบอกคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณรู้กติดตามค่ะ